ต้องวัดแรงนะ ต้องวัดแรง
ออกแล้ว มาแล้วครับปลาอะไรไม่รู้เพื่อนๆ
มันเข้าแล้ว ยอมแล้ว
ออกอีกแล้วครับออกอีกแล้วนี่ดู ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเบ็ดตัวเล็ก
เหนื่อยแล้ว
มา ดึงมา
ยังไม่ยอม หลังพ่อนาคนนั้นแหละนะนาเอเนี่ย นายอะไรนะเอาไปแจกใครเอาไป ตอนตกอ่ะสนุกเลย วันนี้มาตกปลากับแอดมินนะครับ ไม้นี้ก็ มีน้าหนากันมาตกหลายคนนะครับ ครับ ออกเดินทางเลยนะครับ หน้าต่อ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดี ท่านผู้ชมนะที่เข้ามารับชมช่องแมวกินปลา Channel เป็นครั้งแรกนะครับ ก็วันนี้ผมพาเพื่อนครับมาออกหมายตกปลานะครับ เป็นปลาธรรมชาตินะครับ เป็นปลาบ่อทรายนะครับ เป็นบ่อทรายอยู่แถว อำเภอเสนานะครับ ผม หมายนี้นะครับ ผมเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ก็ได้น้านายพาคินนะครับ พามานะครับ ตอนนี้ผมเอาเบ็ดมา5 คันนะครับ ปลาขึ้นตัวใหญ่มาก ผมเอาเบ็ดมา5 คัน ตอนนี้ผมตีเหยื่อชุดแรกลงไปแล้วนะครับ ก็ ไม่รู้จะมีผลงานมีปลามาฝากเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ ก็ มาตามลุ้นตามเชียร์กันแล้วกันนะครับ ผมแล้วก็ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝาก กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ให้ผมด้วยนะครับผม ก็ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเรามารับชมคลิปกันดีกว่าครับผม เพื่อนปลากินแล้วครับ
เอาเลยป่ะ
อยู่ไหมน่ะ
เอาเลยป่ะ ที่ย้อน วิ่งย้อน
ตัวแรกมาแล้วครับเพื่อนๆ
ปลาอะไรไม่รู้ สวิงอ่ะ
ตัวใหญ่ไหมน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ตะเพียน นึกว่าปลาเลย <laughs> นึกว่าปลาอะไร วิ่งย้อน
มาแล้วครับแต้มแรกตะเพียน โอ้ไซส์กำลังน่ารัก
ไม่ได้กินปลาด้วย
นี
โอ้
่
ฟาวฟาว
<laughs> นับแต้ม
ไม่เข้าฟาว
นับหนึ่งครับนับหนึ่ง เอาอีกแล้วของนายกินอีกแล้ว
อะไรไม่รู้
เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ
ตะเพียนหรือเปล่าวะ น่าจะเพียน สวิงมาป่ะ
ตัวใหญ่เหรอ
น่าจะเป็นตะโกก เอาปลากระสู้
เฮ้ยกระสูบ
มาได้ไง
ดึงขึ้นเลยโอ้โหกระสูบ
ถึงจะคันงงเลย
มาโฉบลูกปลามั้ง งัดงัด นั่นครับ
สูบใหญ่ก็มา
นี่ ดูลายมันครับ
<laughs> มีทุกปลาวะเนี่ย
ลายสวย แต้มสองครับ หมานจริงๆ เอ็นย่อนแล้ว
มาหมอ
หมอเตอร์
กินแต่ก็วิ่งด้วย
มาแล้วครับ
อาบูเพื่อนอาบูด้วย ต้องเขื่อนนะอย่างงี้นะ
ใช่ครับ
ผมว่านะ เหยื่อมันเหนียวดีอะ ต้องไปเขื่อนอย่างเงี้ย
อันนั้นนายบอกเขาดิว่าเราใช้เหยื่ออะไร
เหยื่อตกปลาลุงเล็ก
ไหนอะ
เอกธนวัฒน์
ให้เพื่อนๆดูหน่อยใส่กล้องหน่อย นี่นะครับเหยื่อ ที่สนับสนุนการถ่ายทำคลิปในวันนี้นะครับเป็นเหยื่อลุงเล็กครับผม
ครับ ครับ กินแล้ว2 แต้มครับ
2 แต้มแล้วนี่
ต้องเอาไปเทสเขื่อน
ใช่
นี่มันเหนียวดีเหนียวกว่าของผมอีก
วันนี้นะครับเหยื่อที่ สนับสนุนมานะครับเป็นเหยื่อสูตร2สูตร2นะครับคือตกแม่น้ำตกเขื่อนตก ที่เป็นน้ำนิ่งนะครับก็ได้น้ำไหลก็ได้นะครับ ส่วนที่ตกปลานิลจะเป็นสูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จะละเอียดกว่านะครับ ก็โอเคเดี๋ยวมาตาม ติดตามผลงานดูนะครับว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่านะครับ
ผมไม่ได้มานานมากนะของน้าแมวน่ะปล่อยแล้วน่ะ เอกรอบน่ะวิ่งแล้วน่ะ มันก็เข้าเรื่อยๆนะ หนักเปล่า หนักเปล่า ของผม หนักป่ะ
มันมีปลาอยู่แต่มัน นี่ครับเพื่อนๆ กินแล้วก็พันกันโอ้โห ปรากฏครับ
ต้องวัดแรงนะ ต้องวัดแรง
ออกแล้วเพื่อนๆออก
แอดมินถ่ายรูปเลยเอานี่ <laughs> เล่นเอง แอดมินถ่ายรูปไปเลย เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง <laughs> แอดมินถ่ายรูปไปเลย แล้วมีของใหญ่บ่อเนี่ย
มาแล้วครับปลาอะไรไม่รู้เพื่อนๆ
คิดว่าน่าจะเป็นปลาจีน
อาจจะเป็นปลาจีนเหรอ
ใช่ เดี๋ยวก็รู้
เมื่อกี้ผมวัดไปเนี่ยออกแรงเลยครับ
มันไม่ยอมเลย น่าจะตัวใหญ่
ใจเย็นๆค่อยๆเล่นมันไม่มีตอหรอก
ใช่ คิดว่าจะเป็นไม้ตีน้ำหน่อยมันจะเข้ายาก เร็ว มันมีหญ้าตัวนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นปลาจีน มีหญ้าตรงนี้
ปลามานี่นะฮะ
คิดว่า20 ขวด
ออกอีกแล้วไม่ยอม เราเล่นแรงไม่ได้เนาะเบ็ดเราตัวเล็ก
ใช่
ต้องค่อยๆเล่นนะครับ
เอาไม้ตีน้ำ ให้หน่อย
ปลาจีนปลาจีนปลาจีนจริงด้วย
อ่ะ บอกแล้วไงปลาจีนเยอะอย่างเงี้ย เอาอีกแล้วนะขั้นนั้นน่ะ ขั้นนั้นเอาอีกแล้วนะ
มาเอาปลาก่อนเอาปลาก่อน
คันนั้นกินอีกแล้วเห็นป่ะ <laughs> มาทางนี้มาทางนี้ คันนั้นกินอีกแล้วนะ เฮ้ย โหมันเข้าแล้ว ยอมแล้ว ยกขึ้นมา วางก่อนคันนี้ <laughs> คันนี้กินอีกแล้ว
เนี่ยยังไม่ทันได้เก็บเลยนะเพื่อนๆกินอีกแล้วคันนี้
คันนี้ปลาเล็ก มาคนบ้าครับมาคนบ้า อะไร โอ้โห
ตะโกกครับผม ขึ้นเลยขึ้นเลย ว้าไซส์สวยครับ
ใส่สวยนะ
แต่อันนี้สวยกว่าครับเพื่อนๆนี่เต็มสวิงเลย
ถ่ายหน้าเอดูหน่อยเนี่ย แล้วเหยียบไม่เข้าครับ
ถุงตะโกกถล่มครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 16 คัน
หนักป่ะ ไม่หนัก ปลาน้อย
โกก หนีไม่พ้นเลยโกก
ตกแม่น้ำก็ไม่เล็กนะอย่างเงี้ย ได้อย่างนี้ถือว่าใหญ่นะ
หมายหนึ่งแต้มครับเพื่อนๆ โอ้ แรงดีจังเว้ย จะโชว์กล้องเขาหน่อย นี่
ไม่ได้มาเลย
ครับตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสองครึ่ง นะครับก็ ปลาเริ่มเงียบแล้วเนาะนาย
ครับ
เริ่มเงียบแล้ว
เดี๋ยวก็มา เย็น
นี้ผมก็ เปลี่ยนเหยื่อกัน เป็นชุดที่วันที่4หรือ5เนี่ยนะครับจำไม่ได้นะครับตั้งแต่มาก็ กินดีมากเลยตอนเช้ารัวๆเลยครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เช้าเที่ยง มาถึงก็เที่ยงนะ
เที่ยง เรามาถึงเนี่ยเที่ยงครับเที่ยงแล้วก็ บ่ายโมงบ่ายสองนะกินดีมากเลยครับ ตอนนี้บ่ายสองครึ่งเริ่ม
มาเช้าที่
เงียบ
มาถึงไหม มาเจอกันที่โน่นก็11 โมงแล้ว <laughs> ถ้ามาเช้าไม่ต้องมาตั้งแต่ตี 5เลยมาเช้า
ด้วยความที่ผมนะครับอยากเอาคลิปนะครับมาฝากเพื่อนๆนะผมออกกะดึกแล้วผมก็มาเลยเนี่ยไม่ได้นอนเลยครับเนี่ย ก็ เห็นความตั้งใจผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นตามเชียร์ ตามลุ้นกันต่อครับว่าจะได้แต้มเพิ่มไหมครับ
ไม่อ่อยครับ ไม่รู้ว่าปลาไปอยู่ตรงไหนบ้าง
เนาะ
ก็ดูเลย
คือมันใหญ่มากครับมันกว้างมากครับเพื่อนๆไม่รู้กี่ไร่เนี่ยเป็นร้อยไร่แล้วมั้ง
ใช่
เนี่ยเพื่อนๆดูครับ
มันไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ผมบอก ไม้ก็ไม่ได้อ่อย
ปลามันอยู่ส่วนไหนก็ไม่รู้เนาะดีนะเนี่ยที่เรายังได้ตัวได้แต้มนะครับ เพราะว่าหมายเนี่ยมัน ก็คนก็ไม่ได้มาตกบ่อยๆเนาะ การที่ได้แต้มเนี่ยถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับ และการมาครั้งแรกของผมด้วย
ไม่เล่าแต่เก่าเขา
แต่เพื่อนๆท่านอื่นนะครับหรือท่านผู้ชมอาจจะเคยมาแล้วนะครับแต่ว่า
ใช่
ผมเพิ่งเคยมา เพราะว่าหมายมันก็ ค่อนข้างเปลี่ยวนะเพื่อนๆถ้ามาก็ มาหาเพื่อนมาดีกว่าอย่ามาคนเดียวเลยเพราะว่ามันอยู่ ในป่า กลางทุ่งนะครับแล้วมันก็ติดถนนด้วยมันมีถนนวิ่งผ่านรถวิ่งผ่านตรงเนี้ย เข้ามานี่เดียวก็เจอบ่อแล้ว แต่หมายสวยครับบ่อก็กว้าง
น่ะไอ้เขียวไอ้เขียว น่าจะเป็นตะโกงนะ ไม่เล่นอ่ะ แต่ว่าน่าจะเป็นตะโกงดึงอย่างเงี้ย คิดว่าไม่น่าจะเป็นปลาใหญ่ มันหลุดด้วยอุ้ยขาด แต่ที่ว่านะ ไม่ดีก็นั่งเหงา ไม่ดีก็นั่งเหงา
มาอีกแต้มครับ มาอีกแล้วครับปลาหมอ วันนี้อากาศปิดนะครับ ไม่เจอแดดเลยครับมีตอนเที่ยงอ่ะมีแดดนิดเดียวครับตอนผมมา มีแดดนะครับตอนนี้ไม่มีแล้วครับตั้งแต่บ่ายสองมาจนตอนนี้ อากาศครึ้มๆผมก็เสียวๆเนี่ยถ้าฝนตกเนี่ย กลัวรถออกไม่ได้ถนนมันเป็น ดินร่วนครับมันจะติดลูกล้อ เพิ่งเปลี่ยนเหยื่อ ไปใหม่นะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะมีตัวมากินหรือเปล่าตอนนี้อากาศปิดไปแล้วนะครับปลาก็เงียบไปด้วยนะฮะตอนนี้ ออกอีกแล้วครับออกอีกแล้วนี่ดู
ปลาจีน
กินอย่างเงี้ยนะ
อืม
เหมือนไอตัวแรกนะ
ใช่ ปลาจีนดูเลย ถ้ายี่สกนะมันจะ พุ่งอย่างเดียวเลย
ฝนก็ลงเม็ดแล้วครับเพื่อนๆปลาก็กิน
ปลาจีนครับ ไล่มันมาทางนี้ให้หน่อยเนี่ยเขา เอาค้อนเนี่ยเคาะก็ได้
จะเข้าป่าจะเข้าป่า ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเบ็ดตัวเล็ก ออกอีกแล้วครับออกอีกแล้วเพื่อนๆดูดิ
ปลาจีน
มาอีกแล้วเข้าป่าอีกแล้ว
ไล่มันหน่อย
ไปไหนนะ
ตีน้ำหน่อยตีน้ำหน่อยแม่ไม่ขึ้นทางนู้น
โอ้ยตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าตัวแล้วอะ มานี่แล้ว โอ้ย ตกน้ำมาดิ
เบ็ดผมมันเล็กไง ผมไม่ได้เบ็ด
เบ็ดตกปลานิล
เบอร์
0.8
0.5 0.8 เอง
มันเล็กจังอ่ะ
ก็ตกปลานิลไง
ตกปลานิลน่ะ นี่มานี่แล้ว
เออก็หวานจัด
ถ้ามันเบ็ดใหญ่ๆผมงัดไปป่านนี้
โอ้ ดึงทีแรกผม ฟับแล้ว
ได้
ดอก ดอกแล้วก็ฟับแล้ว
นี่เบ็ดเบอร์หนึ่งหรือเบอร์อะไรเนี่ยเบ็ดเล็กเอง
มันจะใหญ่กว่าเบ็ดทองเหลืองหน่อยหน่อยใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับเบ็ดบางๆที่คิ้วอ่ะ
ยังไม่ยอมยังไม่ยอม อย่าให้ไปงุ้นดิเดี๋ยวพันเบ็ด ออกอีกแล้ว
ใหญ่ ใหญ่เว้ย เหนื่อยแล้ว
มา ดึงมา
ยังไม่ยอม
มา มาแล้วมาแล้ว
ยกให้เลยครับ ยกให้เลยครับ โชว์เลย อ่ะถือคันเบ็ดด้วย โชว์เลยผมไม่ขี้เกียจโชว์แล้ว
นี่ ขณะนี้นะครับเป็นเวลา 4:40 น.นะครับ ก็ ผมกับนายนะครับไล่เปลี่ยนเหยื่อไม้สุดท้าย ก็ เตรียมตัวนะครับ จะกลับกันแล้วนะครับ สัก5 โมงก็จะเริ่มเก็บเบ็ดนะครับ วันนี้ไม่มีแดดเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้หลังจากบ่ายโมงมาเนี่ยแดดไม่มีเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพหมายนะครับ หมายสวยมากครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับหมายสุดท้ายจะมี เสียงลอกดังไหมครับ
ขึ้นแล้ว ใช่ ผมไม่ได้ดึงนะเนี่ย
เดี๋ยวมางี้ดิให้เห็นออกกล้องเลย ตัวใหญ่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้หลุด
ฮะ
หลุด
เฮ้ย
มันกินไม่ลึกอะ จริง สะบัดปึ๊กทีเดียวไปเลย น่าจะปลาจีนนั่นแหละ โอ้เซ็งเลย
อ๋อมันมีได้มีหลุดเป็นธรรมชาติ
ใช่มันกินไม่ลึก น่าจะปลาจีนนั่นแหละเมื่อกี้น่ะ
ดึงปี๊ดเลยเนาะ หลุดไปอีกหนึ่งตัวครับน่าจะเป็นปลาจีนน้องหมวย
กินไม่ลึก
ตอนนี้ผม จะต้องกลับบ้านแล้วนะครับเป็นเวลาเกือบ6 โมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวมันมืดนะฮะก็วันนี้คือผลงานปลาที่ได้วันนี้นะครับเรามาถึงเนี่ยประมาณบ่ายโมงนะครับตีเบ็ดจนถึง5 โมงครึ่งนะครับ ก็ได้ปลา จีนนะครับเป็น ปลาชนิด นี้นะผมเพิ่งเคยตกได้นะครับนี่
ใหญ่มาก
โอเคครับ ก็ก่อนจากกันนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเผื่อว่า ผมเอาคลิปมาลงเนี่ยจะได้รับชมก่อนใครนะผมแล้วก็วันนี้ผมต้องขอบคุณนายนะครับที่พามา หมายนี้นะครับซึ่งเป็นหมายที่ผมไม่เคยมาก่อนไม่เคยมาเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมกับนายต้องขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับผมแล้วก็ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งไว้นะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปเพื่อนๆจะได้ ดูก่อนคนอื่นนะครับแล้วก็หมายพิกัดนะครับเดี๋ยวผมจะลง ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆอยากมานะครับแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าหมายตรงนี้มันค่อนข้างเปลี่ยว นะครับถ้าเพื่อนๆมาก็มากันหลายๆคนดีกว่าครับผม ครับนี่ผลงานครับผม นี่ครับนายครับผมนี่ครับ